จริงเอ้ยข้อยอยากให้เจ้ากิน
กำลังกลับบ้านค่ะ
น้ำอกน้ำใจเฮาเพิ่งกันอาศัยกัน
หอดครึ่งทางแหละ
เราก็เฮ็ดผู้ชายคือลูกข้อยล่ะ
อ้าวลืมซื้อกาแฟ
กาแฟเพื่อล่ะ
กาแฟอ้า
นั่น นั่น นั่น
ลืมกระสร้างกระสร้างอันนั่งออกมาซื้อเย็นนี่เด้อถ้านั่งออกมาเนี่ย
หรือยามเหลือแล้วบานนี่
เออ
บ้านนี้เพิ่นมีผู้ฮักข่อยมีผู้ไม่ข่อยกินข่อยก็ได้มีผู้ฮักข่อยโอ้ยดีอยู่เด้
ลืมลืม จังซี่ละหลงหน้าลืมหลังเนาะ
ก็ว่าขึ้นไปคนเฮามันน่ะมีผู้ฮักผู้ซังนั่นล่ะ
เฒ่าแล้วเฒ่าเลยเฒ่าหลงหลงลืมลืมวะ
ลืมแล้วลืมเลย
<laughs> ชอบลืมแล้วลืมอีกขนาดว่าว่าสิซื้อเทียนอันก็ยังลืม
ลืมหอดบ้าน
เออพากันลืม
เออพา
แปลก
กันลืมแหม
ลืมหยังล่ะ
อ้าวตอนไปก็ยังว่าว่าสิซื้อเทียน
ตอนไปก็ลืมซื้อเทียน
ข้อยก็
เนาะ
ตอนมาก็ลืมซื้อกาแฟ
ไปเพราะว่าสิจอดเธอเจ้าอันซื้อเธอเจ้าอยู่
เออ
บ่
หม่องลานเพจน่ะนะ
เพิ่นว่าเพิ่นสิไปเอา
เออ
ข้อยก็เลยไปปั๊มเลยข้อยก็
กาแฟเด้
ลืม
ลืมคือกัน อืม
นั่น
มื้อหน้าจั่งไปลูกไปหาซะก่อน
กำลังพากันเว้าอยู่น่ะนะ
ขอบคุณค่ะพระอาจารย์หัวใจกดกอดขอบคุณค่ะ
เพิ่นลืมเอากาแฟ
อืม
อันตัวนี้บ่มีเน็ตหมุนติ้วๆอยู่
เน็ตก็เปิดให้แล้วเด้
เน็ตเปิดเบิดเน็ต
มันก็สิคิดมาทั้งบ้านทั้งเมืองก็มีแต่อันดีๆมันก็บ่อยากไปนี่แหล้วสิใส่เอื้อยใส่แม่ก็มาหาแล้ว
ไปไสก็ไปนำกันนะผู้เฒ่าผู้เฒ่าไปซื้ออัน
ฮักกันแพงกัน มันก็สิคิด
ก้านฟอย
ฮอดอยู่มันบ่ได้ซังได้นายนั่นนะ